ช่วงตีท้ายครัว
เอาละฮะกลับมากันนี่ครัวนี่ดูเหมือนผ่านการใช้งานมาเยอะแสดงว่าบ้านที่ทำกับข้าวจริง
ใช่ค่ะ
ทำเยอะเหมือนกันครับ
ทำเยอะ
เขาบอกคุณปอนไม่กี่ตอนที่เราคุยก็ก่อนเข้ารายการเนี่ยเขาบอกหน้าที่ของเขานอกจากซักผ้าปุ๊บจะต้องทำกับข้าวเช้าให้คุณกินก่อนออกไปทำงานด้วยเหรอ
คือมันเป็นความน่ารักของปอนค่ะ ที่ปอนเขาเหมือนกับว่า
ปอนไปบอกผัวพี่บ้างสิ
ทุกวันเลยมั้ยทุกวันมั้ย
ถ้าถ้าถ้าวันไหนที่มีเวลาไม่เช้ามากเขาก็จะทำให้ว่า วันนี้นุ้ยกินอะไร แต่ว่าวันแรกคืนแรกที่ที่หลังจากแต่งงานเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาตั้งใจไว้เลยว่าเนี่ยเขาจะทำ
เขาทำอะไรให้ทาน
อาหารเขาต้มกุ้งค่ะ
อ๋อเหรอเมนูวันนี้คือ
เป็นอาหารเกาหลีค่ะ คือเป็น
นุ้ยกำลังฮิตอาหารเกาหลีเนื่องจากติดซีรีส์เกาหลี
คุณหนุ่ยนี่นะฉันว่าคุณนี่ก็แบบว่าโอ้โหเหมือนเด็กกันเนาะมีความเป็นแบบนี่ก็เด็กผู้หญิงอะแต่ว่านุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อไม่ทานหมู
ใช่
ใช่
เหมือนทานแต่ไก่แต่
คือจริงๆก็
ต้องกินมังสะวันพฤหัสหรืออะไรของนางนะต้องมีวันของนางเยอะอยู่
คือตอนแรกจริงๆกะจะเป็นมังสวิรัติไปเลย แต่ปอนบอกว่านุ้ยถ้านุ้ยเป็นมังสวิรัติปอนรับไม่ได้
เลิกเถอะ
ปอนขอเลิกเลยดีกว่า
คุณปอนยืนยันไม่พอมีอีกหนึ่งท่านที่เขามายืนยัน
ฮะ
และเขาของมาฝากคุณด้วย ขอเรียนเชิญแขกรับเชิญค่ะคุณนี่ค่ะอยู่นี่ค่ะคุณได้ยินเสียง
เอาผักมา
เดี๋ยวจะ
ผักปลอดสารพิษค่ะไม่มีสารพิษมันก็ต้องเหี่ยวลูก
อ๋อ นี่ไงเขาปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษไม่มีสาร ดีใจเหรอ ดีใจก็ดีใจที่นุ้ยดีใจ
ทำไมไม่รู้จักสนิทสนมกันได้ยังไงบอกก่อน
ตอนที่เราประกวด
ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าแกประกวดนางสาวไทย
ทำรายการด้วยกันตอนแรกก็ไม่ชอบเป็นคนพูดตรงๆรำคาญเอะอะเก็บอารมณ์ไม่ได้ใครๆเราโอ้ยนิสัยไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย
ใช่บอกแล้วมันเป็นคนรำคาญเลยแหละ
เธอเธอผัวเธอพูดไม่ได้ไม่มีลิ้นเหรอ เธอผัวเธอไม่ทักฉันอ่ะ
มีลิ้นไหมมีลิ้นไหม มีลิ้นไหมครับ
ทักหรือยัง
ดีแล้วไงวันนี้
ทำอะไรอ่ะ
กินยาไหมอ่ะ แข่งขันในเรื่องการกินเธอเมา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 เขาแข่งขันในเรื่องการกินอะไรยังไง
กูต้องไม่ทักจริงๆนะตั้งแต่ตั้งแต่ที่คบหาเขามานะไม่เคยเห็นเขาคือน้ำอัดลมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ไส้นางเลยเนอะ
ไม่แต่น้ำอัดลมนี่ไม่ต้องพูดถึงแต่พวกน้ำน้ำ ลำไยกระเจี๊ยบก็ไม่กิน ก็ไม่ค่อยคือน้อยมากคือจะดื่มน้ำชาร้อนๆน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นขวดไว้อย่างนี้แต่ว่าอย่างเราเราต้องน้ำแข็งอัพอัพอัพเยอะๆเขาจะไม่ทานน้ำแข็งเลยเพราะทานดื่มน้ำอุณหภูมิห้องเราก็จะมีกระติกติดตัวไว้แล้วก็ดื่มน้ำชาคอยจิบจิบเป็นคนแก่แล้วก็นี่ใส่ถุงน่อง support เส้นเลือดขอดอะถุงน่องเป็นแบบเหมือนขาปลอมมาเป็นสีคือมันนี่ไงมันคนละสีกับผิวก็ได้ว่ามันเหมือนคนมัน ปลอมแล้วรองเท้าก็เพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาล
จริงเหรอ
เหมือนป้าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคุณป้าญี่ปุ่นน่ะเนี่ยออกมาเป็นแบบแม่บ้านดูดูแลร่างกายตัวเอง
เฮ้ยรองเท้าจากโรงพยาบาลด้วย
ไม่
อ๋อรองเท้าเพื่อสุขภาพ
รองเท้าเพื่อสุขภาพ
อาหารอาหารการกินหมูเป็นเป็ดไก่
ก็กินยากคืออาหารตามกองไม่ค่อยกินเพราะเขาจะไม่ทานผงชูรส เธอไล่คนนั้นออกหรือยังอ่ะ แม่บ้านนะ แม่บ้านอย่าไปบอกใครนะก็คือว่าเขาเขาไม่ทานผงชูรสแล้วเขาก็บรีฟแม่บ้านว่าอาหารทุกจานเขาเนี่ยเขาจะไม่ใช้ผงชูรสแล้วเขาโทรหาเราก็ดูว่าเฮ้ยเขาก็จะมีเรื่องเงินหรือเขาจะยืมตังค์เราใช่ไหมเราเห็นว่าเออเขาก็แต่งงานกับลูกคนรวยแล้วทำไมไม่ยืมตังค์เรา เขาโทรมาหาเราเขาพูดอะไรรู้ป่ะ
แกนี่เขาว่าจริง
พี่สีพี่สีนุ้ยอะไปเห็นซองผงชูรสอยู่ในครัวแม่บ้านเขาใช้ผงชูรสแต่พี่สีบอกว่าก็คุยกับเขาหน่อยสินุ้ยไม่ชอบแบบคือคือมันเหมือนมันเป็นแผลแล้วอะว่ากับกับแม่บ้านคนนี้นุ้ยนุ้ยก็ไล่ออกก็แล้วกันเนี่ยไล่เอาไล่ออกแล้วเนี่ยเพราะว่าใช้ผงชูรสนี่ไงเขาเขาไม่
เขากินเองหรือเปล่าแก
ไม่ตั้งแต่แรกเขาบอกว่าเขาไม่กิน
คือความซื่อสัตย์มันเป็นหลักถูกไหม
โอเคออกเขาบอกเองว่าเขาไม่
เขาไม่กินไม่ใช่พี่หนุ่มคือว่า
ความซื่อสัตย์อันนี้มันเกี่ยวกับ
คือมันมันไม่ใช่ผงชูรสมันคือมันคือว่าเขาโกหกไง
ใช่ไหมที่มากกว่านั้นน่ะ
วันนี้เมนูเป็นอะไรจ๊ะ
มีทำสองอย่างครับ ทำซุปกิมจิกับไก่ผัดซอสโกชูจัง
เมนูวันนี้คุณจะต้องผัดไก่ด้วยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ต้องให้เนื้อไก่ไม่ติดกระทะเราก็เลยเอากระทะมาให้ผิวกระทะเนี่ยเคลือบกันติดเวลาผัดไก่ปุ๊บมันก็จะไม่ติดกระทะใส่น้ำมันนิดเดียวก็พอแล้วสีพันสีพันเขาบอกคู่เนี้ยแบบว่าเธอคิดว่าเหมาะสมกันไหมอ่ะ
ฉันว่านะตอนแรกฉันว่าเขาไม่น่าจะสมพอดีกันนะเพราะว่าอีเนี่ยคือสงสารปอนเพราะจะโดนนุ้ยอ่ะจิกกดจิก babe เขาจะเรียกสามีเขาว่า babe ยืเหมือนกับเรียกพันนี้บีบีหมูหมูอ่ะ babe babe หมูหมู คือมัน babe ถ้าเป็นภาษาจีนก็จะเรียกว่าตือแต่ว่าตือก็จะไม่ร้องไงก็เลยเรียก babe babe เสร็จหรือยังอ่ะใช้เสียงอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะคือจริงๆมันเป็นคนแบบแต่เขาแต่คือใจไม่มีอะไรรู้แบบมันคล้ายๆเราไงเป็นคนเสียงดังหรือหูมันไม่ได้ยินหรืออะไรเราก็ไม่เข้าใจเสร็จหรือยังเนี่ยใกล้เสร็จแล้วอ่ะ babe อย่าคิดอย่างนั้นดิอย่าเป็นอย่างนั้น
ไม่ได้ฉันรู้แล้วทำไมแกได้ผัวจะหาผัวพี่เป็นพี่เอ
นิ่งๆใช่เธอ แล้วตอนที่จะแต่งงานกันนะโอ้โหมันมันจะเป็นปาร์ตี้เดือดขึ้นมาทุกอย่างอีนี่ประหยัดหมดเลยอะทั้งที่เขาเป็นคนจ่ายถูกป่ะ babe ไม่เอานะที่จะต้องเป็นที่ของชำร่วยจะเป็นไม่แพงอ่ะไม่เอาเอาตะเกียบดีกว่าตะเกียบตะเกียบถูกๆที่เราได้กันมาน่ะ แปดบาทเองอะแปดบาทอะไม่แปดบาทไม่แปดบาทไม่แปดบาท
ไม่น่าขนาด
ได้ยังไง
นี่ซองแจกซองยี่สิบบาทเองนะซองกั้นอ่ะ
สองตังค์ใช่มันบอก
ตกใจมากยี่สิบบาท
มันบอกว่าพี่
อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับนุ้ย
ถ้าปริ้นเป็นเป็นอักษรทองแพงมากนุ้ยนุ้ยเลยใช้หมึกดำธรรมดา
อักษรทอง
อักษรทอง
นี่แล้ววันแต่งงานนะมีใครเห็นบ้างมันเอากระเป๋าอะแซมโซไนท์ใบหนึ่งอะพอสินสอดเขาเสร็จสับปั๊บใช่ไหมไม่รู้ดิวว่าไงมันบอกให้พี่เขยอะเปิดกระเป๋าแล้วมันรวบสินสอดกลับขึ้นรถเลยอะ
ใส่แซมโซไนท์
แซมโซ ในขึ้นรถปุ๊บทันทีบอกว่าพูดรวบเลยแล้วทุกวันนี้อยู่ไหนเป็นของเราไหมหรือหารกัน
เป็นของเรา
มันเป็นเคล็ดมันเป็นเคล็ด
มันเป็นเคลส
โอเคเอาเลยเดี๋ยวเราพัก
เอาไปจบแล้วนะ
พักก่อนเดี๋ยว
มันเลย
ให้คุณปอนทำเลยเดี๋ยวชิมกันก่อนในช่วงหน้ามาคุยกันต่อ นะฮะโอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
เอาปอนอยู่ดีก็เดินไปหัวไปอ่ะ ไปเอาใบจดทะเบียนมาจดเนี่ย
ไม่ได้ไหม
อะไรอ่ะ กดเลยกดเลย
มีซ่า
มามา